เอาละครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้มียอดไลค์เกิน 15,000 นะครับผมขออนุญาตแจกเป็นตัว Redmagic 6 ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Redmagic ตัวนี้กับ subscriber ของผมเลยนะครับก็นะครับผมถ้าเกิดทุกท่านอยากร่วมกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากนะครับผมแค่กดไลค์คลิปนี้ไว้นะครับผมแล้วกด subscribe ผมไว้นะครับผมรวมถึงคอมเมนต์บอกผมด้านล่างด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทุกท่านเล่นเกมอะไรอยู่นะครับผมแล้วทำไมคุณถึงชอบเล่นเกมนั้นนะครับผมมันสนุกอะไรยังไงนะครับผมก็สามารถแชร์ได้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ายอดไลค์มาถึง 15,000 เมื่อไหร่นะครับผมก็จะแวะล่างสุ่มคอมเมนต์ดูนะครับถ้าเกิดว่ามันลงไปที่คอมเมนต์ไหนนะครับผมจะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นั้นนะครับผมแล้วให้ทุกท่านเนี่ยรายงานตัวเข้ามาในเพจขุยไผ่ไงจะใครล่ะนะครับผมแล้วผมก็จะส่งตัว Redmagic 6 ตัวนี้เนี่ยไปหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมให้ทุกท่านไปใช้งานกันนะครับเรื่องแรกนะครับผมเรามาพูดถึงหน้าจอก่อนดีกว่านะครับผมก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่า Redmagic 6 ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมากับจอ 165 เฮิร์ตซ์นะครับผมซึ่งเรียกว่าเป็นตัวแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่านะครับผมถ้าเกิดให้ผมพูดตามตรงก็คือว่านะครับ refresh rate ขนาดนี้นะครับผมมันตั้งแต่ 120 เฮิร์ตซ์ขึ้นไปในด้านจอโทรศัพท์มือถือแบบนี้แล้วเนี่ยค่อนข้างจะเห็นผลน้อยมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมาเทียบกัน side by side แบบไม่ได้ slow ไม่ได้อะไรนะครับผมมาพยายามเล่นแล้วก็จับผิดกันเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเห็นผลน้อยมากเลยนะครับรวมถึง touch sample rate ด้วยนะครับผมที่ Redmagic 6 ตัวนี้นะให้มาถึง 500 เฮิร์ตซ์เลยนะครับผมซึ่งน่าจะเร็วที่สุดในโลกตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะครับผมไม่ได้ผมว่าไปนะครับมันเห็นผลบ้างนะครับผมเห็นผลบ้างมันนิดเดียวจริงๆนะครับผมมันรู้สึกได้นิดเดียวนะครับผมไอ้ touch sample rate ระหว่าง 300 กับ 500 อะไรพวกนี้นะครับผมใน gaming phone ต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มานั่งจับผิดมันจริงๆนะครับผม frame by frame อะไรพวกนี้นะครับผมการสัมผัสต่อการสัมผัสเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะไม่เห็นผลเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคลิปอันนี้นะครับผมควรจะลงตั้งแต่อาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับผมแต่ความที่ซอฟต์แวร์ของทาง Redmagic 6 ตัวนี้นะครับผมมันยังไม่ถูก optimize ขนาดนั้นนะครับผมมันจะมีหลายๆแอปพลิเคชันนะครับผมที่ยังไม่ได้ take advantage กับตัว 165 Hz ที่อยู่ในนี้เลยนะครับผมหลายๆแอปเนี่ยยังวิ่ง 60 Hz อยู่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น IG จะเป็น YouTube จะเป็น Chrome อะไรประมาณนี้นะครับผมทราบนะครับว่าทุกท่านเนี่ยอยากได้ตัวนี้ไปเล่นเกมมากๆใช่ไหมครับผมเผลอๆแล้วเนี่ยอาจจะแบบลงวันเดียวปุ๊บผมแจกเลยอะไรประมาณนี้เหมือนตัวที่แล้วนะครับตัวที่แล้วนี่ยังไม่ทันลงไม่ถึงวันเลยผมก็ต้องแจกไปแล้วอันนี้นะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รับ experience จริงๆนะครับผมที่แบบเอ้ยใช้แล้วจอมันเร็วนู่นนี่นั่นนะครับผมเล่นเกมแล้วจอมัน support นู่นนี่นั่นนะครับผมอย่างตอนนี้นะครับผมถึงแม้นะครับว่า global แล้วเนี่ยทั้งเกม PUBG เอยทั้งเกมCall of Duty เอยนะครับผมก็ support เป็น 90 Hz เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ตัวนี้ไอ้ซอฟต์แวร์มันยังไม่นิ่งนะครับผมมันก็ยังได้ใน 60 Hz อยู่นะครับผมคือตอนแรกเนี่ยผมเล่น Call of Duty ได้ 90 Hz นะผมดีใจมากๆเลยนะครับก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าหน้าจอมัน 165 Hz เนี่ยนะครับผมแอปไม่ support เนี่ยมันก็แค่นั้นนะครับผมก็เสียดายของนะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปแล้วปุ๊บเล่นได้ 165 Hz เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น native app ต่างๆนะครับผม Facebook ก็ยังได้ครับ 165 Hz นะครับผมแต่ว่าตัว IG เอย YouTube เอย Chrome พวกนี้นะครับผมมันไม่ 165 Hz นะครับส่วนเรื่องสีต่างๆความสว่างต่างๆเนี่ยผมมองว่ามันทำได้โอเคมากๆนะครับผมในแง่ของการเล่น gaming phone พวกนี้นะครับผมมันไม่ต้องการจะแบบไปกลางแดดอยู่แล้วนะครับผมมันไม่ต้องการจะต้องมีความสว่างหนักขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมมองว่าแค่นี้โอเคแล้วนะครับขอแค่ว่าสีมันตรงนะครับผมมันไม่ได้สี shift ไปเยอะอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งคุณก็สามารถปรับไปตามใจชอบของคุณเลยนะครับผมคุณต้องการสีแบบ color gamut แบบไหนพวกนี้นะครับถึงแม้นะครับว่าความสว่างเนี่ยจะไม่ใช่เป็นจุดเด่นในเรื่องของ gaming phone ตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันโอเคมากๆต่อการใช้งานแต่ละวันในพวกนี้นะครับผมส่วนเรื่อง fingerprint scanner บนหน้าจอนะครับผมก็ต้องบอกว่ามันเร็วมากๆเลยนะครับผมแบบกดปุ๊บไปเลยอะไรพวกนี้นะครับผมใช้งานง่ายนะครับผมยิ่งช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนใส่แมสกันใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้จะถอดกันเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตอนที่ใส่แมสกันอยู่นะครับผมก็สามารถกดได้เลยเข้าเลยอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าตัว iPhone เนี่ยทำไม่ได้นะครับผมตอนนี้นะครับก็เรียกว่าใช้ Face ID ไปก่อนนะครับผมก็แล้วแต่ความสะดวกกันไปนะครับ Entertainment อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือเรื่องลำโพงนั่นเองนะครับผมถึงแม้ว่านะครับผมตัว Redmagic 6 ตัวนี้นะครับผมจะไม่ได้เป็น front facing speaker นะครับที่แบบว่า speaker มันอยู่ข้างหน้าเราเลยพวกนี้นะครับผมติดกับจอพวกนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมแต่ว่านะครับผม ergonomic เวลาเราจับเครื่องแล้วนะครับผมมันก็นิ้วตัวนิ้วเราเนี่ยมันจะอยู่ตัว L กับตัว R ใช่ไหมครับผมมันจะไม่ไปโดนตัวลำโพงอยู่แล้วนะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นการออกแบบที่โอเคนะครับผมมันไม่ได้แบบบังเสียงจนเกินไปนะครับผมมันให้เสียงมันออกมาได้สบายๆพวกนี้ผมมองว่าเขาออกแบบได้ดีนะครับซึ่งแตกต่างจากทาง 12 Pro Max เลยนะครับผมหลายๆคนนะครับเคยเล่นเกมใน iPhone แล้วใช่ไหมครับผมยิ่งเฉพาะรุ่นใหม่ๆนะครับผมที่เป็น 12 อะไรเงี้ย 11 พวกนี้นะครับผมมันก็จะมีการบังลำโพงใช่ไหมครับเวลาที่คุณวางนิ้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีนิ้วชี้ข้างขวานะครับนอกจากว่าคุณจะจับแบบ 3 นิ้วหรือ 4 นิ้วนะครับผมจับไปเป็น claw พวกนี้นะครับมันถึงจะไม่บังลำโพงตัว iPhone นะครับผมแต่ว่าตัว Redmagic 6 ตัวนี้นะครับไม่ว่าคุณจะจับยังไงนะครับผมเท่าที่ผมลองเนี่ยไม่บังเลยนะครับผม
Freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club. Freak show. Turn the club into a freak show.
เอาละครับผมเรามาคุยกันเรื่อง gaming บ้างนะครับผมมาเล่นเกมมันขนาดไหนนะครับอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเกมที่ผมเล่นนะครับผมก็จะมี PUBG Call of Duty Mobile ROV พวกนี้นะครับผม PUBG กับ Call of Duty เนี่ยครับผมตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้โทรศัพท์ gaming รุ่นอื่นๆนะครับผมที่ไม่ใช่รุ่นใหม่ๆนะครับผมรุ่นเก่าๆนะครับเป็น Redmagic 5S นะครับผมเป็น ROG Phone 3 เป็นนู่นนี่นั่นพวกนี้นะครับผมมันจะ support เป็น 90 Hz นะครับคือคุณสามารถเล่นลื่นๆจัดเลยนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผมว่าไปว่าซอฟต์แวร์ตอนนี้ของทาง Redmagic 6 เขาเนี่ยยังไม่ optimize นะครับผมคุณก็ยังไม่สามารถเล่นได้นะครับแต่อย่างที่ผมพูดไปตลอดนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณมีจอที่มันเร็วเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับผม 165 Hz นะครับ 120 Hz พวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเกมมันไม่ support ขึ้นมานะครับผมมันก็ไม่ได้ต่างจากการเล่นเกมใน iPhone ที่มันมีจอ 60 Hz เลยนะครับผมต้องบอกตามตรงแบบนี้นะครับผมก็ test ให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับคุณจะมี touch sample rate ขนาดไหนนะครับผมคุณจะมี high refresh rate ขนาดไหนเนี่ยไม่ช่วยเลยนะครับผมคราวนี้เนี่ยจากที่ผมเล่นตัว Redmagic 6 ตัวนี้มานะครับผมกลายเป็นว่าผมกลับไปเล่นใน iPhone ผมนะครับไม่ว่าจะเป็น Call of Duty หรือ PUBG เนี่ยมันเล่นยากมากเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วในเกมยิงพวกนี้นะครับผมมันก็ต้องมีการจับแบบ claw นะครับผมก็คือว่านิ้วชี้คนทั้ง 2 มือนะครับผมก็จะออกมาเล่นด้วยนะครับผมก็จะมาอยู่ในจอด้วยอะไรพวกนี้นะครับผม Redmagic 6 ตัวนี้ไม่ต้องนะครับผมเพราะว่ามันมีตัว L กับ R นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับผมแล้วผมก็ชื่นชม Redmagic ทางด้านนี้ด้วยนะครับก็คือการใส่พัดลมเข้าไปเลยนะครับผมใส่พัดลมเข้าไปในเครื่องโดยตรงอะไรพวกนี้นะครับผมมันส่งผลให้นะครับตัว iPhone12 Pro Max เนี่ยมันดูด้อยไปเลยนะครับผมดูแบบดู คือผมเคยพูดไปตลอดนะครับว่า iPhone12 Pro Max เนี่ยนะครับผมมันมีความร้อนที่ค่อนจะสูงมากนะครับผมคือมันร้อนจนกระทั่งว่านะครับผมเล่น ROV ในห้องนี้นะครับผมตอนนี้แอร์ 25 องศานะครับผมเล่นไปชาร์จไปเนี่ยกระตุกนะคือสภาพแล้วกันนะครับผมไม่ได้เปิด 5G ไม่ได้อะไรเล่น Wi-Fi เนี่ยกระตุกนะครับผมค่อนข้างจะปวดหัวกับมันมากๆเลยนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับซึ่งตัว Redmagic 6 ตัวนี้นะครับผมแก้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผมจะแกล้งมันยังไงผมจะเล่นกลางแดดอะไรยังไงเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับพัดลมมันหมุนตลอดเวลาอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าผมมองว่านะครับเสียงพัดลมมันเล็กน้อยนะครับผมไม่ได้มา disturb อะไรเยอะแยะนะครับผมมองว่านะครับผมได้ยินเสียงยิสแคร็กขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าเกมมันลื่นเกมมันไม่กระตุกคุณไปเข้าห้องน้ำร้อนๆนะครับคุณไปเล่นกลางแดดมันไม่กระตุกอะไรพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่รับได้นะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแบบนี้แล้วกันนะครับผมจะเล่นเกม PUBG นะครับผมโดยเปิด Wi-Fi นะครับผมแล้วผมก็จะเปิด YouTube ให้เป็นจอเล็กๆด้วยนะครับผมแล้วมันยังไม่จบแค่นั้นด้วยนะครับผมผมจะอัดหน้าจอนะครับผมที่มันมีgameplay ของผมนะครับผมมี YouTube เปิดอยู่พวกนี้ให้ครบเลยนะครับทุกท่านก็จะเห็นไปเลยนะครับว่ามันกระตุกตรงไหนนะครับผมหน้าจอมัน dim ตรงไหนนะครับผมมันร้อนอะไรยังไงพวกนี้นะครับความที่มันเป็น gaming phone แบบนี้นะครับผมมันถูกออกแบบไม่ใช้งานแบบบ้าพลังอยู่แล้วเข้าใจไหมครับผมแล้ว iPhone 12 Pro Max ตัวนี้เนี่ยชิปที่อยู่ข้างในนะครับผม A14 Bionic เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแรงที่สุดในโลกตอนนี้แล้วด้วยนะครับผมผมก็เลยคิดว่าเออใส่กันให้ยับยับไปเลยทีเดียวนะครับผมอัดเต็มๆนะครับผมอ้ออีกอย่างหนึ่งผมแถมให้นะครับผมระหว่างนั้นเนี่ยผมจะอัปโหลด Google Drive ไปด้วยนะครับผมเป็นไฟล์ประมาณ 50 กิกนะครับปล่อยมันอัพไปเลยนะครับผมเต็มที่นะครับคือเรียกว่า benchmark นี้เนี่ยมันเป็น benchmark ที่แบบบ้าพลังนะครับผมแล้วก็เกินความจำเป็นมากๆนะครับผมแต่ผมอยากให้ไอเดียนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมใน 2 เครื่องนี้นะครับ gaming phone ที่ออกแบบไม่ใช้งานหนักๆนะครับผมกับตัว iPhone 12 Pro Max นะครับผมที่เป็น mainstream user พวกนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ต้องเฉลยใช่ไหมครับว่าตัวไหนมันเละนะครับ คือแบบนี้นะครับผมอย่างแรกเลยที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่านะครับผมหน้าจอของ iPhone 12 Pro Max จะ dim ก่อนเลยนะครับผมเพื่อป้องกันความร้อนนะครับที่มันจะเกิดขึ้นกับหน้าจอนะครับผมไฟมันหายไปนะครับไม่สว่างเหมือนตอนแรกแล้วนะครับมันต้องการจะป้องกันความร้อนที่เกิดขึ้นกับชิปนะครับผมทำให้ตัวชิปเนี่ยมันไม่ร้อนจนเกินไปอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้เลย expectation อะไรของผมนะครับเพราะว่าไอตัว 12 Pro Max เนี่ยมันร้อนอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ร้อนนะครับผมแล้วมันสามารถ run ได้ตลอดอะไรพวกนี้โดยไฟมันไม่ dim เนี่ยมันก็โหดเกินไปหน่อยในความคิดของผมนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะอัปเดตมาขนาดไหนนะครับผมก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับผมความร้อนมันไม่ได้หายไปเลยนะครับคราวนี้อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่า Redmagic 6 ตัวนี้นะครับผมมันมีพัดลมอยู่ในตัวใช่ไหมครับผมไอการ test ที่มัน extreme ขนาดนี้นะครับใช้งาน multitask ขนาดนี้เนี่ยแรมมัน 12 กิกแบบนี้เนี่ยมันใช้งานกันได้แบบไม่หยุดไม่หย่อนอยู่แล้วนะครับผมชาร์จไปเล่นไปเนี่ยเครื่องก็ไม่ร้อนนะครับผมชาร์จไปเล่นไปเนี่ยเครื่องก็ไม่เกิดอาการกระตุกนะครับผมไม่เหมือน 12 Pro Max อย่างที่ผมว่าไปนะครับผมถึงแม้จะเปิด 5G ด้วยก็ตามนะครับผมลองแล้วนะครับคือมันมีพัดลมนะครับผมยังไงมันก็ไม่ร้อนอยู่แล้วนะครับนอกจากว่าคุณจะไปแบบไปแกล้งมันจริงๆอะไรเงี้ยนะครับผมไปเล่นกลางแดดแบบโอ้โหตากแดดเป็นครึ่งชั่วโมงอะไรพวกเนี้ยอาจจะมีผลนะครับผมแต่ว่าเล่นตามปกติแล้วนะครับผมยิงในห้องแอร์เนี่ยไม่มีผลอะไรเลยนะครับซึ่งผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าผมไม่อยากเทียบกับตัว iPhone 12 Pro Max ตอนชาร์จให้ดูนะครับผมอายเขานะครับ เล่นๆแบบก็กระตุกออกกล้องเนี่ยอายเลยนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าที่ผมทำอันนี้เนี่ยผมต้องการที่จะใส่พลังให้มันเต็มที่นะครับผมให้มัน run กันเต็มที่พวกนี้นะครับผมในชีวิตประจำวันของแต่ละคนนะครับผมไม่ใช่ใช้งานหนักขนาดนี้อยู่แล้วนะครับผมไว้ใจได้นะครับผมมองว่าไม่มีใครมาโหใช้ขนาดนี้นะครับผมใช้ทั้ง Data ก็เยอะนะครับผมไฟก็เยอะนะครับผม performance เยอะอีกอะไรพวกนี้นะครับผมหลายๆท่านก็คงจะเล่นเกมแบบเป็น casual casual อยู่แล้วนะครับผมหลายท่านอาจจะแบบเป็นซ้อมเกมอะไรพวกนี้นะครับไม่ได้มาใช้งานแอปแบบแรม max เต็มนะครับผม CPU วิ่งเต็มอะไรขนาดนี้อยู่แล้วนะครับเอาละครับผมคราวนี้เรามาพูดถึง option โหมดของการเล่นเกมต่างๆใน Redmagic 6 กันบ้างนะครับผมมันจะมี toggle อยู่ทั้งหมด 2 อันอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมเป็น R กับ L ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะ activate อันนั้นนะครับผมมันจะมี toggle อยู่ข้างๆนะครับผมเป็นตัวข้างซ้ายตัวนี้นะครับผมให้คุณเลื่อนขึ้นนะครับปึ้งไปนะครับผมมันจะเข้าสู่ gaming mode นะครับผมคราวนี้ก็คือว่า CPU คุณก็จะสามารถ customize ได้นะครับผมอะไรต่างๆก็สามารถปรับได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น refresh rate ต่างๆนะครับผมแสงสี RGB ด้วยนั่นสามารถปรับได้หมดเลยนะครับผมรวมถึงยัง activate ตัว R กับ L อย่างที่ผมว่าไปด้วยนะครับไอ้ gaming mode ตัวนี้นะครับผมเวลาที่คุณเข้าไปในเกมอะไรสักอย่างนะครับผมคุณแค่เลื่อนจากหน้าจอตรงข้างขวานะครับผมไปข้างซ้ายนะครับพอคุณเลื่อนไปทางซ้ายปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีเมนูว่าคุณจะสามารถ overclock ได้นะครับผมเปลี่ยน refresh rate ได้นะครับผมตั้ง toggle ต่างๆ ได้นะครับคุณสามารถ customize ได้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเลยนะครับผมสไตล์ gaming phone อยู่แล้วนะครับผมหลายๆคนก็คงจะค่อนข้างจะ familiar นะครับผมในการ setup แบบนี้นะครับการจะอัดวิดีโอต่างๆนะครับผมการทำ crosshair ขึ้นมาอยู่ตรงกลางจอนะครับผมให้คุณใช้ quick zoom ได้อย่างสะดวกอะไรพวกนี้นะครับผมโกงไปอีกนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับซึ่งล่าสุดคุณก็สามารถปรับตัว refresh rate ให้มันโชว์ได้นะครับว่ามันตอนนี้มันอยู่ที่กี่เฮิร์ตอะไรพวกนี้นะครับผมทำให้มันเล่นเกมสนุกขึ้นนะครับแล้วมันก็ทำให้คุณรู้ด้วยนะครับว่าตอนนี้คุณวิ่งมากกว่า 60 เฮิร์ตแล้วนะครับผมก็สามารถขิงเพื่อนได้ว่าเอ้ยผมวิ่ง 90 นะอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าในอนาคตมันวิ่ง 120 เนี่ยก็จะขึ้น 120 นั่นเองนะครับซึ่งถ้าที่ผมลองมานะครับผมไม่ว่าคุณจะปรับเป็นแบบโอ้โหเป็นปรับแบบ high performance ที่สุดนะครับผมให้มันกินไฟที่สุดให้มันแรงที่สุดพวกนี้นะครับความที่มันมีพัดลมแบบนี้นะครับผมมันก็ถูกออกแบบให้แบบไม่ร้อนอยู่แล้วนะครับผม Snapdragon 888เนี่ยไม่ร้อนเลยในนั้นนะครับผมก็สบายๆนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องกล้องกันบ้างนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า gaming phone หลายๆตัวนะครับก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับผม Redmagic 6 ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับผมในเรื่องกล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการเซลฟี่นะครับการถ่ายวิดีโอนะครับผมการถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่ามันจะสมจริงหรือเปล่าเนี่ยผมมองว่ามันก็ยังทำได้ค่อนข้างจะแบบมันไม่ใช่mainstream ขนาดนั้นผมเข้าใจได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปโดยรวมที่มันออกค่อนข้างจะ crush black นะครับผมหรือว่า dynamic range มันก็จะแบบแปลกๆกับพวกนี้นะครับแต่ว่าผมก็หวังว่านะครับในอนาคตเนี่ยเขาก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับผมการถ่ายคนการถ่ายอะไรเนี่ยมันก็อาจจะดูสีแปลกๆนิดนึงนะครับผมก็ผมเข้าใจได้นะครับว่ามันไม่ถูกออกแบบให้เป็น mainstream phone นะครับมันไม่ได้ออกมาถ่ายรูปมันไม่ได้ advertise ให้มันถ่ายรูปได้ดีพวกนี้นะครับผมมันออกแบบให้เล่นเกมนะครับผม performance ล้วนๆอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมเปิดแบบโอ้โหกินแรมกัน12 กิกเนี่ยไม่ร้อนไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยมากกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมาให้ถ่ายรูปแข่งกันมาให้อะไรเงี้ยนะครับผมมองว่ามันก็ใช้ได้นะครับผมกล้องหน้าอะไรก็โอเคนะครับผมแต่ว่านะครับมันก็ไม่ได้เหมือนกับรุ่น mainstream สมัยนี้นะครับผมแต่ว่านะครับถ้าเกิดคุณปรับให้มันแบบ beauty หน่อยอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็ออกแนวแนวแบบ oppo ได้เหมือนกันนะครับผมในความคิดผมนะคือแบบเออขาวๆนะครับผมเออผิวเนียนๆพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับเอาละครับผมเรามาคุยกันเรื่อง gaming phone ล้วนๆกันบ้างนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวหลักๆนะครับผมจะเป็น ROG Phone 5 นะครับผมจะเป็น Legion Phone 2 นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว Redmagic 6 กับ 6 Pro อะไรพวกนี้นะครับผมได้หมดนะครับคำถามก็คือว่านะครับผมควรจะซื้อตัวไหนดีนะครับผมอยากจะได้ gaming phone สักตัวเนี่ยผมจะเลือกตัวไหนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีการจับถือที่คล้ายๆกันนะครับผมแต่แล้วแต่นะครับว่าคุณถนัดอะไรมากกว่านะครับผมแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยลองไปจับดูก่อนนะครับว่าทุกท่านชอบแบบไหนนะครับการวางมือแบบนี้นะครับผมการวางนู่นนี่นั่นแบบนี้เนี่ยมันถนัดคุณไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งพอคุณหาได้นะครับว่าคุณถนัดอะไรยังไงนะครับผมก็ไม่ต้องถามต่อแล้วนะครับผมก็เลือกตัวที่คุณถนัดไปนะครับไอเรื่อง performance เอยอะไรเอยนะครับผมถ้าเกิดว่ามา test กันละเอียดละเอียดนะครับผมก็ต้องยอมรับนะครับว่า ROG Phone 5 กับไอ้ Legion Duel 2 เนี่ยนะครับผมมันแรงกว่า Redmagic 6 นะครับผมในการลากนะครับแต่อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่ามันไม่เห็นผลขนาดนั้นในการใช้งานจริงอยู่แล้วนะครับลำโพงนะครับหลายๆคนนะครับชอบได้ฟังเสียงดังๆอะไรพวกนี้นะครับผม ROG Phone 5 นะครับผมความเงียบนะครับผม ROG Phone 5 นะครับเพราะว่าตัว ROG Phone 5 เนี่ยมันไม่ได้มีพัดลมใช่ไหมครับผมมันไม่มีเสียงแบบพัดลมหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ความร้อนความอะไรเนี่ยก็จะร้อนกว่าตัว Redmagic 6 นะครับผมกับ Legion Duel อยู่แล้วนะครับผมนิดนึงนะครับแต่ไม่มีผลสำคัญอะไรนะครับส่วน trigger ข้างๆนะครับผม 2 อันนะครับ R กับ L พวกนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะแตะแบบพรีเมียมที่สุดนะครับผม ROG Phone 5 นะครับส่วนเรื่องเกมนะครับผมสามารถเล่นได้เหมือนกันหมดนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นเกมแบบ Alpha นะครับผมที่เขา support เป็น High Refresh Rate พวกนี้นะครับผมเล่น 3 เครื่องนี้เนี่ย performance มันก็ไม่ได้ต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันถูก cap ไว้แค่นั้นนะครับผมไอชิปที่มันอยู่ในนี้นะครับผม Snapdragon 888 ที่อยู่ใน gaming phone ตัวท็อปๆหลายๆตัวเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับผมในการดันเฟรมนะครับก็เลยไม่ได้มี experience ในการแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผม Touch Sample Rate อย่างที่ผมว่าไปเหมือนกันนะครับผมว่าไอ้ Redmagic 6 ตัวนี้เนี่ยมีสูงสุดเลยใน gaming phone ตอนนี้นะ 500 Hz นะครับแต่ว่าถามว่าคุณ benefit กับมันได้ไหมนะครับก็อาจจะนิดนึงนะครับผมคุณอาจจะต้องแบบ picky มากๆถึงจะรู้สึกนะครับผมนอกจากนั้นไม่เลยนะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดคุณต้องการความพรีเมียมที่สุดนะครับ ROG Phone 5 นะครับผมแต่ปัญหาของ ROG Phone 5 ก็คือว่านะครับราคามันสูงสุดเลยนะครับผมสูงจริงๆนะครับผมราคามันสูงมากนะครับมันก็แล้วแต่ว่าคุณชอบฟีเจอร์ที่มันมีไหมนะครับผมแต่ว่า killer feature อันหนึงของ Redmagic 6 ตัวนี้ก็คือว่านะครับคุณสามารถทำอะไรหลายๆอย่างนะครับผมได้เหมือนกับรุ่นท็อปนะครับผมทุกอย่างที่ผมพูดไปนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะไม่พรีเมียมเท่ากับ ROG Phone 5 ก็จริงนะครับผมแต่ว่าราคาเนี่ยมันต่างกันเยอะเลยนะครับผมถ้าเกิดคุณไปดูราคาคุณจะตกใจเลยนะครับสำหรับ Redmagic 6 ตัวนี้นะครับต้องบอกตามตรงนะครับถ้าเกิดคุณเทียบ performance per dollar กันเพียวๆนะครับว่าคุณเล่นได้เท่านี้ performance คุณเท่านี้นะครับผมเงินที่คุณจ่ายไปแค่นี้นะครับRedmagic 6 นะครับผมคุ้มสุดนะครับเพราะว่าราคามันถูกสุดเลยนะครับผมแล้วก็ทำหลายๆอย่างได้เหมือนกับรุ่นพี่หมดเลยนะครับผมแล้วแต่คนชอบไปนะครับผมอย่างที่ผมว่าไปนะครับทุกแบรนด์นะครับผมจะมี killer feature เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมแล้วแต่ว่าคุณจะเห็นยังไงคุณชอบแบบไหนมากกว่านะครับผม